สะเก็ดข่าวสั้น ทันบรโลก นี่เนาะ ของคุณพ่อพิมลนะอภิชาตกุล คำถาม คุณพ่อของลูกเสียชีวิตแล้วไปไหน ถ้ามีข้อความใดฝากมาถึงตัวลูกบ้างคะ อภิชาตกุลดูอยู่หรือเปล่าจ้า การที่คุณพ่อของลูกจะเสียชีวิต ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดี ชอบฟังธรรมะของพระเถระที่ท่านเคารพเลื่อมใส ชอบทำบุญ อยู่ในบุญ และปลื้มปิติในบุญทุกๆบุญที่ตัวท่าน ได้ทำร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ อีกทั้งตัวท่านยังมีลูกหลานดีที่คอยทำหน้าที่เป็นยอดกัลยาณมิตร ชักชวนและก็ประคับประคองให้ตัวท่านได้นึกถึงบุญ แต่การพูดถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลที่ตัวท่านได้ฟังอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่เองจึงส่งผลทำให้ ใจของท่านมีความผ่องใสและก็สว่างไสวเป็นอย่างมาก และด้วยความที่ใจของท่านน่ะมีความผ่องใสสว่างไสว และอยู่ในบุญ ที่ตัวท่านได้ทำร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะมาโดยตลอดนี้เอง จึงส่งผลทำให้ ภายหลังจากที่ลมหายใจสุดท้ายตัวท่านได้หมดลง ท่านก็เหมือนหลับและตื่นขึ้นอีกครั้ง ไหนดูประวัติของท่านนิดนึง นี่นะจ๊ะ เออก็เป็นเรื่องที่ สาเหตุในการเสียชีวิตของท่านนะจ๊ะ คือท่านได้รับประทานโอวัลตินหนึ่งแก้ว อ๋อ การเสียชีวิตก็ อิ่มอร่อยนะ และบ๊วยเค็มหนึ่งเม็ด เออนี่นะ <laughs> นี่นะ เป็นสูตรเลยนะ ชักหิว แล้วก็นั่งฟังเทป เสียงครูผู้ใหญ่ที่ออกอากาศในช่วงโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ในช่วงที่เล่าเรื่องของท่าน พอเป็นผู้มีบุญแล้วก็มีใจเกาะเกี่ยว เริ่มใสในพระเดชคุณหลวงปู่ จึงทำให้โรคนิ่วในถุงน้ำดีหายได้อย่างอัศจรรย์ ทั้งๆที่จริงๆแล้วต้องทำการผ่าตัด
ครับ
<laughs> นิ่วที่จริงมันต้องออกอีกทางนึงนะ
ใช่
ตามปกติของหมอแต่มันกลับไปออกอีกทางเนี่ย นี่นะ <laughs> แล้วมันหล่นเป็นแดงแก้งเลย <laughs> ถ้าเล่าครูไม่ใหญ่ฟังนะ <laughs> แล้วท่านก็ไปบอกหมอหมอไม่ค่อยเชื่อ <laughs> จนกระทั่งไปเห็นหลักฐาน ขณะที่ท่านกำลังฟังเรื่องที่ครูผู้ใหญ่กำลังเล่าเลยนะ ตอนนั้น ฟังทางโทรศัพท์อะ ประมาณปีไหนจ๊ะ
สี่ห้า
จะแถวๆนั้นนะ ท่านฟังไปท่านก็ยกมือไหว้ขึ้นเหนือหัว ฟังที่เล่าให้ฟังนั่นนะ แล้วก็มีอาการหายใจไม่ออก <laughs> ลูกสาวที่เฝ้าท่านอยู่ก็รีบไปช่วย เห็นท่านพยายามหายใจได้สามเฮือก แล้วก็สิ้นลมในที่สุดเลย <laughs> กำลังฟัง ดี เอ็ม ซี <laughs> แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตด้วยโรคชราเนี่ย <laughs> ใจของท่านเนี่ยมีความผ่องใสในระหว่างที่ฟัง <laughs> จึงส่งผลทำให้ภายหลังจากที่ลมหายใจ เฮือกสุดท้ายท่านหมดลงท่านก็เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการตื่นขึ้นใหม่ของตัวท่านในครั้งนี้เนี่ย กายของคุณพ่อของลูกก็ได้แปรเปลี่ยนจากกายมนุษย์หยาบ ไปเป็นกายของเทพบุตรสุดหล่อ ที่แลเดินละอ่านแต้ๆเลย นี่เนาะ <laughs> อยู่บนรัตนบัลลังก์หลักกลางวิมานทอง ที่ประดับด้วยรัตนชาติสวยงาม อืมกลับไปโดยสิริวงศ์พิเศษเขตเสบียงในทันทีนี่นะจ๊ะ ซึ่งวิมานของท่านเทพบุตรสุดหล่อ หรือคุณพ่อของลูกเนี่ยจะมีความวิจิตรสวยงามอลังการเป็นอย่างมาก ที่ทั้งภายในเขตวิมานท่านยังมีประติมากรรมที่สวยสดงดงาม เอาไว้ตัวท่านได้นึกถึงบุญทุกๆบุญที่ตัวท่าน ได้เคยสั่งสมเอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่เพียงแค่นั้นภายในตัววิมานยังมีเหล่าบริวารอมินทิพย์จำนวนมากมาย มาคอยบำรุงดูแลท่านเทพบุตรสุดหล่ออยู่เป็นอย่างดีอีกด้วยนะจ๊ะ ซึ่งในขณะนี้ท่านเทพบุตรสุดหล่อหรือคุณพ่อลูกกำลังเพลิดเพลินอโลเต้ และก็มีความสุขอยู่กับการตรวจตา ทิพยสมบัติของท่านอยู่นี่เนาะ ตรวจแล้วตรวจเล่าเฝ้าแต่ตรวจ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก่อนที่ท่านเทพบุตรสุดหล่อ หรือคุณพ่อของลูกจะมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้หรือว่าเป็นคุณพ่อของตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้นะจ๊ะ ตัวท่านก็ได้จุติมาจากดุสิตบุรีวงศ์บุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์แห่งนี้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะตัวท่านได้ สร้างบารมีร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะมายาวนานหลายภพหลายชาติแล้วนั่นเอง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่มหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะได้ลงมาเกิดสร้างบารมีในภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวท่านจึงได้ติดตามมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ลงมาเกิดสร้างบารมีพร้อมกันด้วย และเมื่อตัวท่านหมดอายุขัยแล้ว ได้ผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเท สร้างสมมาอย่างดีแล้วนี่เองเนี่ยจึงส่งผลทำให้ ตัวท่านสามารถเดินทางกลับไปสู่ Home Sweet Home ที่ตัวท่านได้จากมา ซึ่งก็คือดุสิตบุรีวงมนต์พิเศษเขตบรมโพธิสัตว์นั่นเอง เอ๊ะในห้องนี้มีมั่งหรือเปล่าเนาะเนี่ย ที่ลงมาพร้อมกับหมู่คณะนี่นะ นี่มีบ้างหรือเปล่าเนาะ ซึ่งท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้ฝากสารแห่งความรักและความคิดถึงเนี่ย มาถึงตัวลูกและทุกคนในครอบครัวของท่านในทำนองที่ว่าเนี่ย ในทำนองในตอนนี้นะจ๊ะตัวท่านมีความสุขมากๆท่านได้รับบุญทุกบุญที่ลูกๆและทุกคนในครอบครัวได้ทำแล้วก็ อุทิศส่งมาให้กับท่านแล้ว ท่านอยากให้ลูกๆและทุกคนในครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูลและ เกื้อกูลกันและประคับประคองกันสร้างบารมี จะได้ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะเวลาในเมืองมนุษย์นั้นสั้น แค่เพียงนิดเดียว ขอให้ ลูกๆและทุกคนในครอบครัว ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และอย่าได้ตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว โดยเฉพาะบุญทุกๆบุญของหมู่คณะที่พระเถระได้บอกให้ทำนะ แล้วก็ ในเวลาที่ลูกๆทุกคนสั่งสมบุญ ก็ขอให้ ลูกๆทุกคนได้อธิษฐานจิต ตามติดสร้างบารมีกับ พระเดชคุณหลวงปู่มหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ เพื่อที่ใจของลูกๆทุกคนจะได้ผูกพัน กับการสร้างบารมีกับหมู่คณะอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญขอให้ ทุกคน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ เพื่อที่ลูกๆทุกคนจะได้อยู่เย็นเป็นสุข และก็เมื่อสั่งสมบุญแล้วก็ขอให้ทุกคนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งมาให้ท่าน อีกด้วย นี่ บ่อยๆนะจ๊ะ ส่วนสาเหตุที่คุณพ่อของลูก ต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคชราในวัยแปดสิบหกปีนั้นเนี่ย ท่านี้ก็เป็นเพราะท่านหมดอายุขัยลงพอดี โดยไม่ได้มีเศษกรรมอะไรมาตัดรอนตัวท่านเลย